ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
ซัสโก้ Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ
โอเคหลังจากที่เราไปตามหา พี่ จ๊ะเอ๋ จากข้อมูลที่อยู่ที่ได้มาแต่ว่าเรายังเข้าถึงตัวเขาไม่ได้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอเช็คไปเช็คมาแล้วได้ข้อมูลเบอร์โทรเขามาเดี๋ยวเราลอง
ขออนุญาตโทรค่ะ
โทรหาเขาดู เอาละนะหนึ่งสองสามอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่จ๊ะเอ๋ไหมครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
ครับพี่จ๊ะเอ๋ ผมชื่อเต้ยนะครับ
จากที่ไหนครับ
จากเพจอีเต้ยอีจันครับผมเป็น
อีเตอร์อีกัน
อีเต้ยอีจันเป็นเพจที่ทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับผม
อ่าครับโอเคโอเค
พี่จ๊ะ
พอดียามเขาแจ้งผมมาละ
ใช่ไหมวันนั้นน่ะเต้ยเต้ย
อ่า
ขอโทษพี่จ๊ะเอ๋ด้วยนะที่ถือวิสาสะเข้าไปแต่ว่าไม่สามารถติดต่อพี่จ๊ะเอ๋ได้นะครับผม
นี่ติดต่อผมเรื่องอะไรอะครับ
คือเดี๋ยวเต้ยขออนุญาตเล่านิดนึงนะ
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอายุประมาณ เท่าไหร่60กว่าๆครับผมชื่
อ่าฮะ
อแม่นี ชื่อจริงชื่อมณีรันพงศธา
อ่าครับ อ่าฮะ
เขาขอให้เต้ยอ่ะช่วยตามหาลูกชายให้หน่อยครับพี่เอ๋
ครับ
เขาบอกว่าเลิกกับพ่อเขาที่เป็นคนแม่ริมเชียงใหม่อะครับผม
ครับ
ตั้งแต่ประมาณพี่จ๊ะเอ๋ได้5 ขวบอะไรอย่างเงี้ย ก็5 เดือน5 เดือนไหม ใช่ใช่ใช่
อ่าเขาไปตั้งแต่ไม่เคยเห็นหน้าเอาแค่นั้นแหละประมาณนั้น
ไม่เคยเห็นหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเออเขาเหมือนแบบเขามีแฟนใหม่อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
เขาก็เลยไปอยู่กับแฟนใหม่เขา
ครับในมุมของพี่จ๊ะเอ๋เป็นยังไงบ้าง
ผมบอกผมไม่มี แม่กับพ่อนานแล้วเขาไม่ได้มีใครมาเลี้ยงผม
โอ
ผมก็อยู่ของผมกับย่าผมอะไรเงี้ยปู่ผมก็เสียก็ทุกวันนี้ก็อยู่กับย่าครับก็มีย่าอยู่
้
คือจริงๆอ่ะที่แกติดต่อไม่ได้ด้วยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า
อืม
แกโทรมาขอเงินย่าหนักเกินจนแบบย่าแบบเอาโทรศัพท์ออกเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบ ไม่ได้ว่าไม่ให้นะแต่ขอทุกวี่ทุกวันมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ว่าผมอกตัญญูหรืออะไรผมก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาหนึ่งเขาก็ไม่ได้เลี้ยงผมมาแล้วเขาก็ไม่ได้มาแสดงตัวไม่ได้ ช่วยส่งเสียค่าเล่าเรียนหรืออะไรผมกู้เรียนเอง100%จนผม จบอะไรของผมเองมาได้แล้วก็ คือยังไงอ่ะผมก็ติดต่อเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนหน้าตายังไง
เอางี้ครับพี่จ๊ะเอ๋เต้ยขออนุญาตเล่าในมุมของแกที่แกเล่าให้เต้ยฟังนิดนึงเนาะ
ได้ครับ
ก็คือสาเหตุที่แกไม่กลับไปหาเนี่ยนะที่แกเล่าให้เต้ยฟังก็คือมันเหมือนสะใภ้ ไร้ศักดินาอะไรอย่างเงี้ยพี่เอ๋
อ๋อไม่จริงๆไม่เกี่ยวเลยครับ
อืม
ถ้าตามที่บ้านเล่าให้ฟังนะผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเพราะ
เออเออเออ
ผมเกิดไม่ทันอยู่แล้วแต่คือ ญาติพี่น้องหรือทุกๆคนเขาก็แชร์มาว่าคือแม่เขาก็ยังเด็กอยู่แหละวุฒิภาวะอะไรก็ยังไม่มี
อืมอืมอืม
ก็ คือแต่ว่าก็โชคดีแค่ไหนแล้วถ้ายุคสมัยนั้นไม่ได้มีนวัตกรรมทำแท้งอ่ะถ้าไม่งั้นผมก็คงไม่ได้เกิดนะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องขอบคุณยุคนั้นที่มันไม่มีการทำแท้งไปเรื่อยอะครับ
ครับ
ก็เลยต้องอยู่จนคลอดมาพอคลอดมาเสร็จปุ๊บก็ คือด้วย เด็กอายุ17อะครับเขายังไม่พร้อมจะรับผิดชอบอะไรแล้วเนี่ยผมเข้าใจ
อือหืออือหือ
ก็คือเขาก็ น่าจะ17มั้งแล้วพ่อผมก็แค่19เองทำอะไรไม่ได้หรอกครับเด็กอยู่ ยังเรียนหนังสือยังไม่จบกันอยู่เลยอย่างเงี้ยครับก็คือเพราะนั้นก็ต้องเป็นภาระของปู่กับย่าที่จะต้องมาเลี้ยงผมต่อ
อืม
พอทีเนี้ยปู่กับย่าผมมาเลี้ยงคือคนสมัยก่อนนะครับเขาไม่ค่อยชอบเรื่องแบบ ไอเนี่ยผมเข้าใจอยู่ละเรื่อง แม่ผัวกับลูกสะใภ้หรือ
เออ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 
พ่อผัวลูกสะใภ้อะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
อ่ะก็คือก็ต้องเข้าใจมุมมองของทั้งสองฝ่ายด้วยคือฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่า เราเป็นผู้หญิงอะเราควรทำงานบ้านดูแลลูกไม่ใช่แบบ ออกไปแต่ข้างนอกออกไปแต่ข้างนอกมันก็ไม่ใช่อะครับ
อืม งั้นแอบถามพี่เอว่า
โอ้ ครับครับว่าครับ
จะอยากเจอแกสักหน่อยไหมเพื่อได้คุยกันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยหรือพี่เอมองว่ายังไงครับ
ผม จะขอ เอาจริงอะผม มีแต่คนบอกให้ผมไปเจอไปคุยไปอะไรคือผมขอแบบไม่เจออย่างนี้ได้ไหมครับแต่ว่าผมกตัญญูก็คือผมขอแค่ครั้งเดียวอะ
อืม เต้ยว่าทุกคนมีเหตุผลครับเต้ยไม่ตัดสินในมุมของพี่เอ
ผมก็ ไม่ อยากจะแบบ ไม่อยากเสียใจอะไม่ผมไม่รู้ว่าผมอาจจะไปแล้วผมอาจจะเสียใจหรือไม่เสียใจหรือมันยังไงแต่ว่า ผมคิดว่ามัน บางอย่างมันจบไปแล้วอะครับเหมือนหนังมันจบไปแล้วอะเราไม่ต้องเอามาทำต่อก็ได้
อืม
อ๋อ
งั้น
ไม่เจอดีกว่าก็แจ้งว่าพอดีติดต่อผมไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็
เอาเป็นว่า
ผมจะอุทิศส่วนกุศลไปให้ละกันครับ
อืมฮึงั้นเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสหรือว่าณตอนเนี้ยพี่เต้ยเอ้ยพี่เอ๋ฝากเต้ยไปบอกแกได้ไหมล่ะว่า เนี่ยครั้งสุดท้ายที่จะได้คุยกันหรือจะติดต่อกันเนี่ยอยากจะพูดอะไร ไปถึงแกผ่านเต้ยไหมครับ
อืม ก็ขออะไรอะครับก็พูดอะไรอย่างนั้นใช่ป่ะ ผมก็คงพูดเหมือนที่ผมพูดกับย่าผมนั่นแหละครับว่าถ้าวันหนึ่ง เราจะแบบต้องจากกันไปก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้แบบจิตสุดท้ายเนี่ย คิดถึง พระพุทธเจ้าไว้อาจจะแบบ อยากให้คิดถึงพระพุทธองค์ไว้อะครับจิตสุดท้ายเราจะได้ไปสุคติไงไม่งั้นเดี๋ยว เรามัวแต่เครียดเรามัวแต่เจ็บป่วยคืออยากให้ฝึกมรณานุสติไว้ดีกว่าเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเหลือน้อยอยากให้ฝึกมรณานุสติครับเราก็ จะได้ไปสู่สุคติ มันทุกอย่างมันสมมุติขึ้นมาหมดอะครับ
โอ้
เป็นแม่เป็นลูกกันทุกอย่างมันสมมุติหมดเลยเรามีหน้าที่ของเรา เราเกิดมาเราทำอะไรเราก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับก็ขอให้เขา สุขสงบใน วิสุดท้ายของเขาแล้วกันเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่หมอผมก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ครับ
ให้กำลังใจเขาอย่างนี้เหรอเขาก็ ผมไม่รู้เขาจะอินกับผมหรือเปล่าไงก็คือ ผมก็ให้กำลังใจเขาเต็มที่นั่นแหละครับในฐานะที่ ก็ เป็นลูกคนหนึ่งอะประมาณนั้นเลยครับ
โอเคครับตอนนี้พี่เอสบายดีใช่ไหม
สบายดีครับค่อนข้างสบายดีช่วงนี้งานเยอะ
สบายดีโอเค โอเคได้ครับเต้ยเคาร
ใช่ครับ
พการตัดสินใจของพี่เอและไม่ตัดสินพี่เอใดๆทั้งสิ้นครับผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปบอกข่าวแกตามนี้แหละนะก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองกระทำมาอันนี้เต้ยเข้าใจดีเลยครับ
อ่าได้ครับ ครับ
โอเคขอโทษที่รบกวนนะครับพี่เอขอบคุณที่รับสายและคุยกันนะครับ
ได้ครับยินดีครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่าไงโชคดีโชคร้าย
<laughs> เต้ยไปตามมาให้แล้วครับก็ชื่อที่คุณแม่ให้เต้ยมานะ
อ่า
ไม่ยาก ไม่ยากตามไปก็เจอตัวรู้ที่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆถ้าเขาจะหาก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรอะครับเขาไม่ได้มีเจตนา
ก็ย่าเขาไม่ยอมอ่ะ
จะมาเขาเจตนาจะมาตอนที่เขาแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ
จะให้เราไปหาไง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เองฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น